เดี๋ยววันนี้จะมาดูแปลงที่ดินที่เราสามารถใช้สำหรับการทำพื้นที่การเกษตรได้ด้วยนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีลำห้วยอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แปลงนี้ทางด้านฝั่งซ้ายมือของผมเป็นแปลงที่ติดถนนลาดยาง แปลงนี้นะครับจะเป็นเนื้อที่ขนาดประมาณ 4 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา ถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำการเกษตรนะครับ เนื้อที่ขนาดเนี่ยถือว่ากำลังอยู่ในช่วงของกลางๆเลยนะครับ สามารถที่จะลงทุนทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านแถวเนี้ยครับส่วนใหญ่แล้วเขาทำเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ แปลงด้านข้างเห็นดินดำดีมากนะครับ แล้วตลอดเส้นทางที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะมีพวกหมู่บ้านบ้านเรือนของผู้คนนะครับ ไฟฟ้ามาถึงด้านหน้าแปลงเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับ ไฟสว่าง2ทางก็มีนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำการเกษตรนะครับ มีอ้อยนะครับ แล้วก็มีมันสำปะหลัง มีมะม่วงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีพวกมะละกอด้วยนะครับ มีพืชผักนะครับ แล้วก็มีฟาร์มเห็ดนะครับ อันเนี้ยแนวเขตของเราเนี่ยครับจะอยู่ตรงด้านตรงเขตนี้นะครับ ก็จะวิ่งยาวไปถึงทางด้านฝั่งด้านท้ายที่ติดกับลำห้วยเลย ส่วนแปลงทางด้านฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นแปลงที่ตัวอย่างว่าพื้นที่แถวเนี้ยเขาทำการเกษตร แปลงนี้ปลูกมะละกอ มะละกอนี้ใช้น้ำเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปลูกถั่วด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้นะครับ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ย อันเนี้ยก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังคาเรือนแถวนี้ไม่เปลี่ยวนะ วิวเขาก็มี แล้วก็นะครับจะเห็นแท้งประปาอยู่ใกล้ๆ ไฟสว่างสองทางมี แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เขาทำฟาร์มเห็ดกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูในแปลงที่ดินของเรากันบ้างนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เราจะได้เปรียบในเรื่องของการติดกับถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ 35 เมตรนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายแปลงเนี่ยเขาจะมีลำห้วยอยู่ ซึ่งทางด้านท้ายแปลงเนี่ยในช่วงของหน้าน้ำเนี่ยต้องบอกว่าได้น้ำเยอะมากๆ เพราะว่าลำห้วยเนี่ยเขาจะมีระดับความสูงอยู่ราวประมาณ 3 เมตรถึง 3 เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะน้อยหน่อยนึง แต่ว่าเรื่องของน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะเนื่องจากว่าในแปลงที่ดินของเรานะครับ จะมีบ่อน้ำออกอยู่ลูกหนึ่งที่ขุดเอาไว้นะครับ ซึ่งบ่อลูกเนี่ยก็จะได้น้ำออกอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ บางครั้งเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็มาขออาศัยน้ำในแปลงของเราบ้างนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นแปลงเดียวบริเวณเขตนี้ที่เราขุดบ่อน้ำเอาไว้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะมาอยู่ในที่ดินผืนนี้นะครับ แล้วอยากจะมาปรับนะครับ ขยายบ่อไป ขยายทางด้านส่วนด้านท้ายก็ได้ที่ติดกับลำห้วย เวลาหน้าน้ำเนี่ยเราก็จะสามารถกักเก็บน้ำได้ดีมากขึ้น ก็แต่ละสามารถที่จะทำเป็นสไตล์แบบว่าโคกหนองนาโมเดล แบบปรับเปลี่ยนแผนไปได้นะครับผมแปลงนี้ราคาขายจะอยู่ที่ไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งแถวเนี่ยส่วนมากแล้วอ่ะราคาเขาจะตั้งกันอยู่ประมาณ 500,000 แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ราคาถูกนะครับ ตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ได้ลองเข้ามาชมดูนะครับว่าใครที่ซื้อแล้วนะครับ แล้วต้องการจะมาอยู่อาศัยนะครับ ต้องการในเรื่องของการเดินทางนะครับ ที่บริเวณเขตเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมาก เราจะเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเส้นหลักนะครับ อยู่ราวประมาณ 700 เมตร แล้วก็ในเรื่องของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเรื่องของอบตนะครับ แล้วก็มีพวกตลาดนัดนะครับ ที่จัดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีราวๆประมาณ 3 วันจะอยู่ระยะรัศมีห่างจากเราเนี่ยราวๆประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปที่ตลาดใหญ่ตลาดสดนะครับ ตลาดจอมบึงจะอยู่ระยะทางห่างจากเราเนี่ยประมาณ 17 กิโลเมตร เดินทางประมาณสัก 15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะมานะครับจากกรุงเทพผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ แปลงนี้ถือว่าใกล้มากนะครับ เพราะว่าระยะทางเนี่ยอยู่ราวประมาณ 98 กิโลเมตร เดินทางเพียงแค่ประมาณราวๆชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้ว ทางด้านท้ายแปลงที่ดินของเราที่เป็นส่วนติดกับลำห้วยนี้นะครับ ตรงด้านเนี่ยเขาจะมีเว้นในเรื่องของขอบทางเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ จากรัศมีของแนวที่ติดห้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ 4 เมตรเนี่ยก็จะเป็นแนวหลักเขตของแปลงที่ดินของเราที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลักปูนตัวใหญ่มากนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงครับแปลงนี้เดี๋ยวทางด้านผู้ขายเนี่ยเขาจะรังวัดสอบเขตให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้เห็นแนวเขตชัดๆกันเลยนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่ามันจะมีที่หัวไร่ปลายนานะครับ ก็จะเหลือค่อนข้างที่จะกว้างนะครับในช่วงของด้านท้าย แปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี หากใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะแจ้งนัดเข้ามาดูได้นะครับกับเบอร์ทีมงานที่อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ส่วนวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย